อ่ามาแล้วนะครับกับ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan Season 2 ครับ เริ่มเปิดตัว theme song ออกมาแล้วนะครับ ในวันนี้แต่ว่าเอ่อเรื่องของ episode ต่างๆ การคัดเลือกเด็กอะยังไม่ออกนะครับ จากที่ผมเคยเล่าไปให้ฟังว่าเขาคัดจาก หนึ่งร้อยเอ็ด คนเนี่ยเหลือ หกสิบ คน ซึ่งก็มีตัวอย่างออกมานิดนึงนะครับ ว่าเขาประกาศผลทาง ไอเนี่ย FaceTime FaceTime ประกาศผลกันเลยว่าใครได้เข้ารอบต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็คือมีให้เด็กมาทำกิจกรรม มาเต้นเพลงธีมของปีที่แล้ว มาแสดงความสามารถด้านต่างๆ มาร้องเพลง มาตอบคำถามอะไรเงี้ยนะครับ แล้วให้คนโหวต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 ผ่านของทางญี่ปุ่นนะครับ ต้องมีเบอร์เบอร์ Yahoo Japan แล้วก็โหวตได้ ทีนี้ เอ่อ Produce ของญี่ปุ่นเนี่ยจะง่ายต่อการติดตามอย่างหนึ่งคือเขาเอาลงใน YouTube เลย เพราะฉะนั้นคนไทยอย่างเราเนี่ยสามารถดูได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เอ่อต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจากที่การจากที่ผมได้ดูเอ่อในซีซั่นแรกก็จะรู้ว่ารสนิยมความชื่นชอบของเขาจะไม่เหมือนเลยนะ ไม่เหมือนกับ Produce ของทาง เอ่อเกาหลีหรือว่าของทางจีนอืมคือรสนิยมจะไม่เหมือนกันลักษณะเด็กก็จะไม่เหมือนกัน คือรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ย ญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่คืออย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือของญี่ปุ่นเนี่ยจำหน้าง่ายจำหน้าง่าย แล้วก็ วงที่เขาเดบิวต์ไปเนี่ยจะเป็นวงถาวร คืออยู่ครบ สอง ปีแล้วก็ยังเป็นต่อไปเรื่อยๆ จะไม่เหมือนกับ รายการ Survival อื่นๆนะครับ ที่ว่าแบบ ชนะปุ๊บได้เดบิวต์สิบ คนเอ่อเก้าคน สิบ คน สิบเอ็ด คนเงี้ย ก็จะอยู่แค่ สอง ปีในสัญญา แต่อันนี้คืออยู่ไปยาวๆเลย นอกจากว่าถึงวันหนึ่งก็คือประกาศยุบวงถึงอย่างนั้นไปเลย แล้วเขาก็เลยทำเพลงอะไรออกมาให้ได้ได้ดีนะครับ บอกเลยว่าเพลงของ ของวงที่ชนะปีที่แล้วอย่าง เจ โอ วัน อ่ะฟังง่าย ฟังง่ายมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นป๊อปที่แบบเราเราฟังแล้วลื่นหู อันนี้ต้องชื่นชมเลย แล้วก็มันมีความสนุก อันนี้ที่ชวนมาดูเพราะว่า มันมีการพลิกผลกันสุดสุดชีวิตเลยอย่างปีที่แล้วคือที่หนึ่งรอบสุดท้ายเลยพลิกพรวดเลย คือมันมีการวางกลยุทธ์ของบ้านนั้นๆนะครับ ก็ต้องรอดูว่าปีนี้จะเป็นไง ส่วนปีนี้เท่าที่เห็นเด็กฝึกไปก็คือหลายๆคนก็คือจะเป็นแนวน่ารัก ตัวเอ่อจะคนตัวเล็กแล้วก็น่ารักทั้งนั้นเลย ต้องต้องไปดูกันนะครับว่า หกสิบ คนที่เหลือเป็นใครบ้าง ผมต้องขอเวลาจำชื่อนิดนึง เพราะว่า ยังจำไม่ได้มัวแต่ไปจำของจีน เดี๋ยวมาจำนี้อีกเป็นร้อยคน เออหกสิบคน อ่ะไปดูพร้อมๆกันเนาะ สำหรับซีซั่นที่สองเขาก็ให้คอนเซปต์ไว้ว่า Let me fly นะครับ ให้ฉันได้โบยบิน ชุดนี้สีขาวเลยอะ เจ้าชายมาก มาดูกันใครคลาส A มาโอ้โหเหมือน A เยอะมากเลยนะ
光を見失いそうになる
เยอะมาก
この時代に。
มีสิบสามสิบสี่คนได้อะ อ๋อ น้องคนลูกครึ่งผิวสีข้าว
同じ夢見た僕たちひゃくいちにんは
แล้วคนนี้
集まりました。
คุยหน้าเหมือนน้องเหิงเลย อ่ะเพื่อนเพื่อนของเรนที่ได้ที่สองปีที่แล้วเข้านะครับ
応援する
หัวสีสีแดงแดง
声や思いは希望という名の光に変わり、
อมส้มๆ ผมลุ้นอยู่คนหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้ๆประมาณหกสิบไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า อ๋อเป็นลูกปีก
やがてその光は世界へ羽ばたく翼となります。
อืมทำเป็นเหมือนดวงดาวเลยอ่ะ เป็นเส้นดวงดาว
共に夢見た仲間の思いを抱き、
สวยนะ
僕たちは飛び続けます。
อืม อ่า mentor หลักสองคนครับ เป็นเป็นเป็นคน
さあ、国民プロデューサーによって選ばれ、
เป็นตลกสองคนเนี้ย
輝き始めたろくじゅうにんがここに集結しました。みんなの夢を乗せ、その翼を広げ、
โอ้ จะเป็น theme song ที่มีแค่หกสิบคนนะไม่เหมือนไม่เหมือนรายการอื่นๆละ
大きく羽ばたくとき。It's showtime!
It's show time มาแล้วมาแล้วตื่นเต้นอ่ะ โหกี่คนอ่ะ สิบเอ็ดคน เท่าจำนวนเดบิวต์ เฮ้ย ใครเป็น อ๋อ คนนี้จำชื่อไม่ได้แต่จำหน้าได้ นี่แต่คนผมทองจำหน้าได้คนนี้เป็นเด็กจอห์นนี่จูเนียร์ตัวเก่งอยู่อยู่ข้างๆนะครับ อ๋อคนนั้นก็เห็นจำได้เอ้าอีกคนนึงก็จำได้ ลูกครึ่งอินโด อืม น่ารักเชียร์เพลง อืม อืม เออ เห็นป่ะเพลงมันแบบมีความน่ารักอ่ะ โอ้น้องคนนี้ก็อยู่เอ ลูกครึ่ง ลูกครึ่งแอฟริกัน โอ้ โอ้ถ้าแบบถ้าไปทำเป็นปีกอ่ะ อืม ยังจำหน้าไม่ค่อยได้ต้องขอไปดูก่อนนะครับว่าใครบ้าง แต่เห็นแบบว่าหน้าเขาจะแตกต่างกันจำง่าย อืมคลาสซีละอยู่ข้างหลัง โอ้ยพอเหลือน้อยคนแล้วคือมันเห็นชัดหมดเลยเนาะ เนี่ยมันมีท่อนที่แบบจำได้ซาซาอะไรไป อืมคนเมื่อกี้ก็จำได้เป็นหนึ่งในคนที่ผมเลือกไว้ อืมอืม โอ้เมื่อกี้เห็นคนหนึ่ง อืมท่าแบบ เฮ้ยท่าแบบ <laughs> อืมจำหน้าได้หลายคนแล้วนะครับแต่ขอไป match match กับชื่อนิดนึงอ่า dance break เป็นแรปนะครับ อ่าเป็นช่วงช่วง dance break แหละไม่ใช่แรป อืม โอ้ปีกกลางอ่ะโอ้โหสวยมาก เฮ้ยมีให้บินไปบินมา อืม เฮ้ยมีท่าอิสระเยอะมากอ่ะ อ่ามาดู Ending Fairy ครับอ่าวิง โอ้โหต้มหูใหญ่มาก อ่าคนนี้เด็กจอห์นนี่จูเนียร์ครับ อืมคนนี้ลูกครึ่ง โอ้คนเมื่อกี้ก็เด็กจอห์นนี่จูเนียร์เหมือนกันนะครับ ลูกครึ่งเหมือนกัน อืม จบแล้ว โอ้มีคนอยู่ข้างล่างด้วยประมาณหกคนเจ็ดคนนะครับ โอ้จบไปแล้ว คือมันมีอยู่คนนึงอ่ะที่ผมแบบให้ เอ่อเหมือนแบบให้กำลังใจอยู่เงียบๆ รู้สึกว่าตำแหน่งเขาไม่ดีเขาอยู่ประมาณที่ห้าสิบกว่าๆหกสิบอะไรเงี้ย ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่รู้ตกรอบหรือเปล่า เพราะว่าแอบสงสารคือเขาดีทุกอย่างเลยนะ และหน้าก็หล่อด้วย แต่ว่ารูปโปรไฟล์อะถ่ายออกมาแล้วไม่หล่อ แต่คือในคลิปอะหล่อ แล้วก็เอ่อทำได้ดีเสียงส่งเสียงสูงทำได้หมดแรปก็เป็นอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเขาลาออกจากงานเลย เพิ่งได้งานแต่ลาออกจากงานเพื่อที่จะมาร่วมรายการนี้โดยเฉพาะก็ เข้าเปล่าไม่รู้ <laughs> อาจจะไม่ได้ติดมาในโฟกัสแคมหรือเราอาจจะดูแล้วเห็นเขาแบบไม่ชัดผ่านไป เพราะว่าภาพเคลื่อนไหวกับภาพนิ่งเขาไม่เหมือนกัน แล้วอย่างคนที่เมื่อกี้ผมบอกตอนท้ายว่าเป็นลูกครึ่งเอ่อเด็กจอห์นนี่จูเนียร์ลูกครึ่งอ่ะต้องดูแว็บหนึ่งเฮ้ยใช่ปะวะอะไรเงี้ยเพราะว่า ในคลิปตอนต้นน่ะในที่ตอนที่เขาคัดเลือกกันก่อน หกสิบ คนนะครับเขาจะดูออกไปทางลูกครึ่งแขก แต่เมื่อกี้อยู่บนเวทีแล้ววิ้งมากอ่ะเฮ้ยหล่อวิ้งขึ้นมาเลยอ่ะก็เออมันแปลกคือ เฮ้ยเดี๋ยวขอไปศึกษานิดนึง แล้วเดี๋ยวจะเอามาคุยกันอีกรอบนึงนะครับ ว่าเขาเริ่มเมื่อไหร่ยังไงบ้าง แต่คือเป็นหนึ่งรายการที่แนะนำให้ดูกัน เพราะว่าปีที่แล้วสนุก แล้วคือแต่ละ stage คือเพลงเขาดี เพลงเขาดีจริงๆ แล้วก็เด็กก็แข่งกันแบบเต็มที่มาก ปีที่แล้วมีพลิกเยอะ มีคนถอนตัว มีแบบพลิกตกรอบกันแบบ เฮ้ยตัวเก่งๆที่คนพูดในเน็ตเยอะมากตกรอบตู้ม ลงไปเลยก็มีอย่างแบบ อย่างน้องฮิโรโตะที่แข่งที่แข่งช่วงอยู่ครับ ก็น่าเสียดายตอนนั้นอยู่ดีแบบปึ้งตกไปเลยแบบ เกิดอะไรขึ้นงงเลยอ่ะ ไม่เข้ารอบ final เลยนะครับ เออเหมือนจะไม่เข้า สามสิบห้า คนด้วยซ้ำมั้งก็คือแบบแปลกใจไปเลย หรืออย่างตอนที่ประกาศผล final คนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะคือได้ที่สองที่สามอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยมาตลอดหนึ่ง สอง สามเออสอง สาม สอง สาม สอง สาม สอง สามไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย แต่เป็นคนที่ผมเป็น main ผมอะเออผมเชียร์ สรุปประกาศมาแล้วได้ที่หนึ่งน้องมาเมะแบบขนาดเพื่อนที่ได้ประกาศไปแล้วว่าเข้าเดบิวต์แน่นอนยังแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นแบบตัวเก่งอันดับหนึ่งแพ้เว้ยได้ที่สองอะไรเงี้ยคือมันก็คือกลยุทธ์ของแต่ละว่าแต่ละบ้านนะครับ ตัวน้องเองร้องแบบสะอื้นเลยแบบไม่นึกว่าตัวเองไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยไงอยู่ดีพลิกปึ้งขึ้นมาที่หนึ่งเลย มันก็เลยเป็นหนึ่งโชว์หนึ่งรายการที่รู้สึกมันมันจริงๆ รวมถึงที่ผมพูดไปพูดไปในเอ่อคลิปคีปเมนะครับ Produce หนึ่งร้อยเอ็ด Japan คือมีคนหนึ่งตัวเก่งอย่างเงี้ยน้องจุนน่ะจากที่แบบแปดอะไรเงี้ย ตกพรวดปึ้งไป ยี่สิบ เลยไม่ได้เดบิวต์แล้วคือที่สุดท้ายของตารางเลยแบบงงไปเลยขนาดผมคุยกับคนญี่ปุ่นเองเขาก็บอกเขาเชียร์จุนเขาเชียร์จุน เขาบอกว่าคนคนญี่ปุ่นมองว่าจุนหล่อมากนู่นนี่อะไรเงี้ยปรากฏอ้าวจุนได้ที่ ยี่สิบ เฉยเลยอะงง แล้วก็เอ่ออันโดโทโมอากิอย่างเงี้ยจากอยู่ที่ ห้า ได้เป็นที่ สิบสี่ อดเดบิวต์คือแบบมันมีพลิกกันจนแบบโหสุดยอดมาก ฉะนั้นแนะนำลองดูกันนะครับ น่าจะสนุกแล้วตอนนี้คือมันคัดเหลือ หกสิบ คน โอกาสที่เราจะทำความรู้จักเด็กแต่ละคนมันจะเร็วขึ้น เพราะว่ามันเหลือเหลือน้อยคน แล้วก็ มันจะงวดแล้วก็ อะไรอะ เข้มข้นมากยิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า episode หนึ่งเขาจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวเรามานั่ง recap คุยกันครับสำหรับ theme song วันนี้ของ Let Me Fly Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan Season 2 จบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปศึกษาแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกัน โอเค บ๊ายบาย